โอ้ยน้องน้ำตาลนี่โคตรฮอตเลยว่ะ ฮะทำไมมันฮอตขนาดนี้เพนกวินตัวข้างหน้าเนี่ยชื่อเพนกวินนะครับตัวสีบูนั่นชื่อน้องแกงอ่อม ซึ่ง โอ้ยปวดหัวว่ะเพนกวินเนี่ยทำหมันหมดแล้วนะ ทำหมันหมดแล้วเพนกวินก็มีนิสัยชอบแบบปั้มเบาะแบบนี้แหละเป็นพนักงานสาธิตวิธีการใช้ซึ่งน้องแกงอ่อมเนี่ยมาที่หลังแล้วแบบไปเลียนแบบเขาทำไมอ่อมแกงอ่อมเป็นตัวเมียนะ ไอ้นวดไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือขยับเอวตามด้วย <laughs> ตายแล้วไอ้กวินเอ้ยผู้นำเทรนด์แต่ตัวอื่นเขาไม่ทำนะแมวที่คาเฟ่ทำหมันหมดแล้วนะครับไม่มีตัวไหนไม่ได้ทำหมันแล้วเนาะทำหมันทุกตัวครับ แต่อันนี้มันเป็นพฤติกรรมอะแก้ไม่ได้เหมือนกันเนาะไอ้เพนกวินเนี่ยเขาจะมีนิสัยคือเวลาเขาได้ยินเสียงผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมพูดอยู่เนี่ย เขาจะมีอารมณ์ <laughs> เขาจะมีอารมณ์แบบว่าสยิวนิดนึงนะสิบแปดบวกไหมเนี่ยเอออย่างนี้เขาจะแบนไหมไม่นะสัตว์มันทำเป็นพฤติกรรมของสัตว์เออแล้วแกงอ่อมเขาไปทำตามแบบก็แบบ เอ็นดูอ่ะ คือนวดอ่ะไม่ใช่ปัญหานะเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้แกงอ่อมเห็นไหมเขาเอามือนวด ไม่ใช่ปัญหานะปัญหามันคือ ปัญหามันคือ ทำไมทำไมหนูขยับเอวล่ะลูกเอ้ย เออโอ้น้ำตาลแล้วแล้วน้องน้ำตาลเนี่ย ว่างๆเลยไม่เอาอ่ะอันนี้ฮอตกว่า เอ็นดูอ่ะ น้องตัวขวาชื่อเพนกวินนะครับมีเพลงประจำตัวด้วยนะเพนกวินโรคจิตไอแมวโรคจิต <laughs> ตอนนี้ต้องตั้งต้องแต่งเพลงแกงอ่อมแล้วไหมเนี่ย ไม่ได้แต่งเพลงนานแล้วลูกค้าบอกว่าเอ้ยพ่อไม่แต่งเพลงแมวแล้วเหรอ มันไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรอะ อารมณ์ในการแต่งอะเออเมื่อก่อนมันมีอารมณ์ในการแต่งเพลงก็แต่งกันยับเลยนะมีเพลงประจำร้านเพลงประจำตัวแมวหลายๆตัวแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยละ เพราะขี้เกียจ เออพักจากเรื่องสิบแปดบวกไปสิบเก้า ยี่สิบบวกดีกว่าเนาะดูน้องแมวภาพรวมที่คาเฟ่นะครับคาเฟ่แมวชิลแคทคาเฟ่เอ้ย นี่แมวหกสิบกว่าตัว มะม่วงทำไมต้องเรียกมะม่วงหนูชื่อมะขามพอเราจะมีป้ายชื่อบอกนะครับแล้วก็ จะมีวันเดือนปีเกิดบอกด้วย ร้านอยู่ศาลายานครปฐมนี่ชื่อร้านเลยชิลแคทคาเฟ่แล้วก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่องไว้ด้วยนะจะเป็นช่อง YouTube อาจจะลงแบบวันเว้นวันสองวันครั้งวันละครั้งอาทิตย์ละครั้งลงไปเรื่อยๆจะพยายามปั้นช่องละนะฝากติดตามกันไว้เอาไว้ดูในจอทีวีให้มันใหญ่โตมโหฬารใช่ไหมคากิจัง คากิ อันนี้น้องชื่อคากินะครับ เบคอน เป็นแมวที่แบบชอบขึ้นตักลูกค้าโอ้นี่นี่ชื่อเบคอน แล้วก็ตรงป้ายชื่อเราจะมีวันเดือนปีเกิดให้ด้วยนะ มีป้ายชื่อบอกทุกตัวนะครับ มีหกสิบอ่าตอนนี้หกสิบสองตัว จะมีสายสองสายพันธุ์บริติชกับสกอตติช แล้วก็มีแมวจรด้วยอันนี้แมวจรนะลำนางลำไยเนี่ยแมวจรนะ จรจัดด้วย โดนทิ้งมานะเนี่ยทำเล่นดูหน้าตาดิ แล็กดอร์เมืองไทยชัดๆไหนดูดิดูหน้าตาดิโอ้ย เอ้ย ดุชิบหาย เขาไม่ชอบให้จกพุงประมาณนั้นแหละ ก็ ฝากกด subscribe กดติดตามไว้นะครับ จะอัปเดตเรื่อยๆเปื่อยๆ อยากให้ทำ challenge อะไรก็บอกนะ แต่ว่าจะทำให้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> พูดเพื่อ เออบางทีขี้เกียจมานั่งทำชาลง challenge ไงมันเหนื่อย เพราะว่ากิจการที่ร้านผมก็ดูแลเองคนเดียวอาบน้ำแมว กับอ่าอีแม่สองคน เราดูแลกันสองคนสามคนก็ มันมันมันใช้พลังงานเยอะแล้ว ต้องมาถ่ายคลิปด้วยลง TikTok ด้วยลง YouTube ด้วยลง Facebook ด้วย แล้วก็ อ่า ต้องมาไลฟ์ด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ อาจจะไม่ได้ทำอะไรเป็น challenge มากมาย แต่ลองพิมพ์มานะ ลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าอยากให้แบบว่าทำ challenge อะไรบ้าง แต่อาจจะมีอนาคตเดี๋ยวสักพักนึงอาจจะแบบว่าทำเป็นคลิปรวมๆอาบน้ำแมว คลิปรวมๆแบบตัดเล็บหวีขนดูแลอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะทำรวมๆแบบนั้นไป แล้วถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แมวตีกันแมวทำแบบเนี้ย ก็จะก็จะแบบ อ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าพอเป็นสาระ ความฮาได้นิดหน่อยใช่ไหมให้ให้ลูกค้าได้ได้ยิ้มกันก่อนนอน เอาไว้ดูเวลา ผมไม่ได้ไลฟ์ผมไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วบางคนแบบดึกๆแล้วไม่ได้เล่นมือถือ ช่วงค่ำๆเย็นๆเงี้ยดู YouTube แทนก็นี่เลย นะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะ อาจจะเป็นคลิปละประมาณสัก ห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่เลยครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็พูดไปเรื่อยเนี่ยผมกำลังจะผมกำลังจะรู้สึกว่ามันกำลังจะตันในหัวแล้วนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว พยายามจะปุ๊บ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  เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเบี่ยงหน้าเบี่ยงหลังไปเรื่อยๆเพื่อให้คลิปมันสักห้านาทีบ้างเจ็ดนาทีบ้างเออ ใช่ไหม ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน มือใหม่หัดทำยูนะ <laughs> มือใหม่หัดทำยูก็ ก็ฝากกด ฝากเอ็นดูแล้วกันฝากเอ็นดูแล้วกันนะนะพี่อึ่ง เออพ่อพูดไปเรื่อยๆ ไอเนี่ยไอหมู ไอหมู ไอหมูสวัสดีทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์